ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมาสอนเทคนิคการทอดปลาเนื้ออ่อนนะครับ สอนเทคนิคการทอดปลาเนื้ออ่อนนะครับ สอนเทคนิคเลยนะครับ ที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน อาจจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ สายันตะวันร้อนอ่อนแสง ขอบฟ้าสีแดงค่ำลง คงมีแสงจันทร์ โถคนดี ทำไมไม่คิดกับบาน หรือว่า นั้น แจ่มจันทร์ไปกินเสียแล้ว แฟนจ้า แฟนจ้าถ้ายังสงสาร นั่นเปิดแก๊สนะครับ เปิดไฟเบาๆนะครับ เปิดไฟเบาๆก่อน โอ้โหบางคนผมบ้าหรือเปล่าวะอะไร <laughs> ประมาณนี้เนาะ อยู่ดีเอาปลามาวางในกระทะ ขอให้กลับบ้าน แต่งงานกันโนแก้วตา โอ้สวยปลาเนื้ออ่อนครับปลายอนปลายอนปลา เรียกมันเรียกหลายอย่างเนาะผมบอกไม่ถูกกันวะ จากนั้น ผมก็จะใส่น้ำมันลงไป โอ้ยพอ เปียงน้ำมันมันเปียงน้ำมัน ดีใส่ปลาเยอะไปหน่อยไม่เป็นไรครับท่าน เดี๋ยวไม่ค่อยๆเดือดปุดๆนะครับ เพื่อให้ เมื่อกี้กระทะร้อนใช่ไหมครับมันจะค่อยดันหนังขึ้นมา เริ่มเร่งไฟแรงได้นิดนึงนะครับ ไฟเบาเดี๋ยวค่อยเบา ไอ้ตรงนี้ก็ให้ถูน้ำมันด้วยนะครับเดี๋ยวมันติดกระทะนะ นี่ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆตอนไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเลย โอ้แค่ใส่น้ำมันไปรอทั้ง3 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวใจเย็นนิดนึงนะครับ ครับขณะเราทอดเรานะเราทอดเราก็ต้องตะแคงกระทะไปนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำมันน้อย เพราะเรากินไม่ใช่ว่าบ้านเราเป็นห้องอาหารหรือภัตตาคารนะครับ บ้านเราก็ครัวก็จนๆน้ำมันขวดหนึ่งก็หลายบาทไม่ใช่ใส่เยอะนะครับจ้วกจากโจกจากไม่ได้ เราก็ต้องประหยัดด้วยนะครับ แล้วถ้าไฟแรงเกินไปน้ำมันเราก็เสียอีกใช้ข้างหน้าไม่ได้ เราต้องไปเรื่อยๆนะครับ เราพยายามตะแคงมันอยู่นี่ครับ เพราะว่าที่เราทำอย่างนี้เพราะประหยัดน้ำมัน ครับทำอย่างนี้เรื่อยๆจนว่ามันเกือบกรอบแล้วค่อยพลิกบันทีนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าขี้เกียจก็ นั่นแหละครับ ปัญหาก็จะเกิดนะครับต้องขยันทำนะครับ นะครับ ปลาเนื้ออ่อนทอดกรอบนะครับ โอเคครับขอบคุณครับชมคลิป จากนั้นเจียวกระเทียมนะครับเจียวกระเทียมให้หอมนะครับ อ๋อลืมไป ว่ามันต้องใช้นี้ ใช้ปืน ใช้มือไม่ได้ต้องใช้ปืน เจียวกระเทียมนะครับเจียวกระเทียมให้หอมแล้วไปราดนะครับ ได้นะครับ ก็โรยลงไปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับชมคลิปสวัสดีครับ